สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการดูแลและสังเกตแมลงที่อยู่ในนาข้าวเรานะครับ คือโรคหนอนกอนะครับ ในอายุข้าว สี่สิบ วันขึ้นไปเนี่ย คือการเป็นแล้วก็จะเสียหายนะครับ ข้าวจะไม่สามารถจะออกรวง เพราะถ้าแตกหน่อมาก็คือจะเป็น รวงที่เล็กแล้วรวงที่เล็กนะครับรวงจะไม่ใหญ่แล้วนะครับ อันนี้การสังเกตนะครับ ให้เราดูใบดูใบข้าวนะครับ ถ้าใบอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ครับเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ ให้ถอนต้นขึ้นขึ้นมาดูเลยครับ ถ้าเรา เราสังเกตสังเกตไม่เป็นนะครับ เนี่ย
แบบไหนลุง
อย่างเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหมครับ
อ๋อ
ตัวยอดเขาเหี่ยวเห็นไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูไม่ออกเราดูโรคไม่เป็นนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ฉีกต้นเลยครับ
อืม
ฉีกต้นมาดูเลยครับ ว่าเขาเป็นเขาเป็นอะไรแน่ นี่ครับ เขาจะมีหนอนกัดตรงโคนเห็นไหมครับนี่เป็นเป็นรอยกัดเห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยครับ ตัวหนอนเขาจะอยู่ข้างใน แต่ตัวนี้เขาคง คงจะไปแล้วเนี่ยครับ เป็นรอยกัดช้ำๆเนี่ยครับ เนี่ย จะมีขี้เขาอยู่นะครับ เนี่ยครับ ให้ให้ดูต้นเหี่ยวๆอะครับ ถ้าเราดูไม่เป็นก็คือให้ฉีกต้นเลย แล้วเราก็จะดู
ต้องคอยสังเกตนะลุง
เนี่ยครับ เนี่ยครับ อย่าให้เป็นเยอะนะครับ เป็นเยอะคือจะเสียหายเลยนี่นี่เพิ่งเริ่มเป็นใหม่ๆนะครับ
นี่ค่ะ ใบเหี่ยวเนาะ
ใช่ใบไส้ในเลยครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแล้วจะเขาเขาจะไม่ออกรวงแล้ว
อืม
จะเสียเพราะข้าวเราอายุเนี่ย ข้าวเริ่มเริ่มตั้งท้องแล้ว
อืม
นี่ครับ สังเกตไหมครับ เห็นรอยเจาะไหมครับ
นะคะอ๋อ
เนี่ยครับ
นี่ค่ะทุกคน
เห็นไหมครับ
เป็นรูเล็กๆนะ
ใช่เป็นรูเล็กๆ เขาจะเจาะกินโคนนะครับ คือเป็นหนอนกอเป็นหนอนเจาะนะครับ
อืม
เนี่ย ถ้าเราฉีกไปปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
นี่เลยค่ะทุกคน
เนี่ยเป็นรอยที่เขากินอยู่ไหมครับ
อืม
เขากัดกลางกลางลำต้นเลยครับ ขาดเลยเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ยอดนี่เหี่ยว แล้วตอนนี้ถ้าข้าว
ก็ไม่มีน้ำเลี้ยง
ใช่ถ้าข้าวเรากำลังตั้งท้องเนี่ย รวงเราขึ้นมานี่แล้วโดนกัดตรงนี้ปุ๊บ ต้นนี้ก็จะไม่มีรวงแล้ว
อืม
เนี่ยครับ คือผล
เสียเลย
ผลเสียนะครับ นี่คือเป็นผลเสียนะครับ ของหนอนกอนะครับ มันสังเกตเดินดูใบดูใบข้าวครับ
อีกหนึ่งปัญหานะคะ ที่เจอกันบ่อยๆมากเลย
ใช่ ถ้าเราดูไม่เป็นก็ให้ถอนต้นลงมาอย่างเงี้ยครับ มาฉีกดูว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงเหี่ยวอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวหนอนกอถ้าเป็นระบาดเยอะๆเขาก็จะแห้งไปเลยครับ
อืม
ไส้แห้งหมดเลย ก็จะเป็น แมลงอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ผลผลิตเราเสียหาย
ค่ะ
คือเสียหายไปเลยนะครับ จะ
อืม
จะไม่ได้เลย
โค้งสุดท้ายด้วย
พอๆก็บัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ใช่ คือตรงนี้คือช่วงปลายมือ
ค่ะ
ข้าวเริ่มตั้งท้องที่จะส่งรวงให้เราเห็นแล้วต้องดูแลกันดีๆนะครับ
อืม อันตรายนะคะแบบนี้
ครับตัวนี้อันตรายกว่าหนอนตัวหนอนม้วนใบนะครับ ตัวตัวตัวหนอนกอ
อืม
หนอนม้วนใบเป็นยังออกรวงได้นะครับ แต่หนอนกอเป็นแล้วไม่สามารถจะออกรวงได้คือ
ค่ะ
ลำต้นเสีย
เพราะเขาเจาะตรงกลางต้นเลย
จะออก ใช่เขาเจาะกลางต้นคือเราเสียรวงไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่คนที่ยังดูไม่เป็นนะครับ ให้ถอนต้นดูเลย
ค่ะ อีกหนึ่งสาระดีๆจาก
เออ ครับ
ลุงตี๋ตะวันแดงนะคะ
หรือถ้า ไม่แน่ใจก็โทรมา
อ่า
ที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับยินดีให้คำ
ปรึกษาลุงตี๋
ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกๆขั้นตอนทุกๆวิธีนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ